ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเซาท์ดาโกตา อุณหภูมิ 23 องศา พื้นที่ข้างนอกเป็นพื้นที่ที่ มีแต่ทุ่งหญ้าเขียวขจี อากาศ 23 แต่ว่าอากาศหนาวมาก เย็นสบาย สำหรับคนไทย ประมาณเชียงใหม่เชียงราย ถ้ากลางคืนก็คงจะ ต่ำกว่า 15 หรือ 10 องศา พื้นที่สองข้างทางก็จะเป็น แหล่งท่องเที่ยว เรากำลังจะไป Rapid City เป็นที่ที่ แกะสลักประธานาธิบดี 4 คน นะ Mount Rushmore ที่ ยังห่างจากที่นี่ประมาณ 300 ไมล์ขึ้นไป อันสองข้างทางที่วิ่งผ่านมาเป็น 4-5 ชั่วโมงแล้วก็ประมาณนี้ เป็นทุ่งหญ้าราบทุ่งราบใหญ่ ปลูกพืชปลูกอะไรได้มากมายมหาศาล นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินอเมริกา และมีการเลี้ยงวัวเลี้ยง สัตว์อย่าง ธรรมชาติมาก มีทั้งที่สุกแล้วแล้วก็ที่เขียวขึ้นมาใหม่ สองข้างทางก็ มีดักนักท่องเที่ยวด้วย ศูนย์อินเดียนแดง ศูนย์ สำหรับเด็กศูนย์ธรรมชาติ และยังมีพิพิธภัณฑ์ หุ่นขี้ผึ้งของประธานาธิบดี 40 กว่าคนของอเมริกาด้วย ก่อนจะถึงอีก 300 ไมล์เนี่ย ก็จะเป็นทุ่งราบอย่างนี้ไปตลอดนะ เป็นพื้นที่ รวมๆหลายรัฐเนี่ยใหญ่กว่าเมืองไทยน่าจะ 20-30 เท่าเลยนะ เป็นพื้นที่ราบอย่างนี้ตลอด ส่วนนี้เราขึ้นมาทางเหนือ นี่เป็นยังเป็นเซาท์ดาโกตานะ ถ้าเป็นเหนือ นอร์ทดาโกตาเนี่ยก็จะยิ่งหนาวขึ้นไปกว่านี้อีก แต่เราสามารถมาดูได้ว่าธรรมชาติเขาเอื้ออำนวยให้มีการเพาะปลูกมากทีเดียวนะ ก็ถึงมีของกินของใช้ เหลือเฟือนะ สำหรับคนประเทศเขาก็จะอ้วน หุ่นดีกันหมดเลยนะหุ่นมั่งมีสีสุขทั้งนั้น ถ้าที่มาอยู่ 3 เดือนก็จะเห็นว่า ตามร้านค้าห้างสรรพสินค้าวอลมาร์ท กรูเกอร์อะไรพวกนี้ มีของกินของใช้เหลือเฟือราคาก็ไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับเมืองไทยแล้วนี่ของเขา ถูก ไม่เทียบกับอัตราส่วนของน้ำมัน ประเทศก็ยังมีน้ำมันอีกมหาศาลที่ไม่ได้ขุดออกมาใช้ด้วย เดี๋ยวถ่ายให้ดูสัก 4-5 นาทีว่าที่วิ่งผ่านไปทั้งหมดเนี่ยก็คือทุ่งราบ มองไปสุดลูกหูลูกตา ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ที่ราบกว้างใหญ่ไพศาล นี่อยู่ในเขต South Dakota North Dakota นะ เรากำลังวิ่งไปทางทิศตะวันตก ซึ่งตรงกลางก็จะเป็นเขตทะเลทราย ก็จะวิ่งผ่านทะเลทรายทีละ เรียกว่า 5-6 ชั่วโมงขึ้นไปมีแต่ทะเลทรายหมดเหมือนกัน นะประเทศนี้เป็นประเทศที่มหัศจรรย์มากคือ มีธรรมชาติที่แตกต่างกันมากเหมือนกับเราไปทีละ 30-40 ประเทศเลยนะ ในส่วนนี้ตอนนี้อุณหภูมิ ประมาณ 20 ถึง 25 องศาเท่านั้น แล้วว่า เมื่อวานนะเรายังอยู่ในเขตพื้นที่ที่ร้อนมาก 100 องศาทีเดียว ตอนนี้ธรรมชาติเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนละ อากาศก็เย็นเราก็ต้องระมัดระวังว่าเผื่อจะป่วย มีเส้นทางตัดไปนู่นไปนี่เยอะมาก มีศูนย์การศึกษาศูนย์เรียนรู้เขาสามารถที่จะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ จากเขาธรรมดาที่ไม่มีคุณค่าเขาก็มาแกะสลัก เอาเรื่องประวัติศาสตร์ทำสตอรี่ขึ้นมาเอาเรื่อง อินเดียแดงขึ้นมาก็สามารถดึงคนมาเป็นล้านๆคนที่นี่ได้ทุกปี นี่คือความอุตสาหะพยายามบวกความคิดสร้างสรรค์